รถกระบะมือสองราคาถูก หก คัน มีทั้ง สี่ ประตู แคป หัวเดี่ยว ท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งาน สนใจในรถกระบะก็ลองตามเข้าไปชมกันในคลิปดูครับ คันนี้เป็นกระบะ Ford Ranger สองจุดห้า เอ็กซ์ แอล เป็น สี่ ประตูครับ รถปี สองพันสี่ เจ้าของมือเดียว เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา สภาพใสๆ สีสันสวยงาม ภายในสวย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมาก รถขับปกติพร้อมใช้งาน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลองสอบถามว่าปีภาษีหมดเมื่อไหร่ครับ ดูจากรูปแล้วคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน กว่าโลครับ รถอยู่อำเภอสันป่าทองจังหวัดเชียงใหม่ครับคันนี้ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์หรือทำสัญญากันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ จะให้ดีก็คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ เพื่อได้ตรวจสอบว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพตรงปกหรือไม่ครับ คันนี้ดูจากรูปแล้วสภาพโอเคครับ เจ้าของน่าจะดูแลรักษาอย่างดีเหมือนกันครับ คันนี้เป็นกระบะ Mazda BT ห้าสิบ Pro รถปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เป็น สี่ ประตูยกสูง เครื่องดีเซล เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ สองแสน ภายในสะอาด แอร์เย็นเพลงเพราะ เครื่องดีเกียร์ดี กระจกไฟฟ้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ เอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รุ่นนี้เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วเคยใช้ครับ แต่เป็นเกียร์ธรรมดา วิ่งต่างจังหวัดกรุงเทพเลยใช้งานอยู่พักหนึ่งจำได้ว่าอัตราสิ้นเปลืองนี่จะประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรครับ แต่ไม่เคยใช้ในเมืองนะครับ ก็โอเคครับ พอรับได้ คันนี้ดูจากรูปแล้วสภาพก็ยังดูโอเคครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจก็ลองต่อรองกันดูครับ รถอยู่ลาดปลาเค้า เจ็ดสิบหก กรุงเทพมหานครครับคันนี้ ท่านไหนสนใจแวะไปดูรถไปตรวจสอบรถครับ ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือขอวิดีโอคอลครับ รถทุกคันครับ ไม่ว่าจะคันไหนก็แล้วแต่เพื่อตรวจสอบว่ามีรถจริงหรือไม่สภาพตรงปกหรือไม่กันนะครับ ถ้าสนใจคันนี้ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการขอวิดีโอคอลก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ในคลิปแล้วนะครับ มาดูกระบะ Nissan Big M จอโค้งกันครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เครื่อง สองจุดห้า ฝาแดงมัน เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power แอร์เย็น ล้อแม็กยางดี ภายในไม่มีขาด เครื่องเกียร์สมบูรณ์ทุกอย่าง คัสซีสวย ทะเบียนไม่ขาด ดูจากรูปแล้วเดือนนี้นะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท ก็ลองต่อรองกันดูครับ รถอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่ารถมีจริงหรือเปล่า ตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยไปดูรถไปตรวจสอบรถตัวจริงและเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน ส่วนใครต้องการติดต่อขอข้อมูลจากเจ้าของขอวิดีโอจากเจ้าของก็ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหาไม่จมเท่านั้นครับ คันนี้เป็นกระบะ Toyota ไมตี้ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี คัสซีสวย ไมล์แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น แต่ดูจากสภาพเราใช้เต็มเหนียวเลยนะครับ พวงมาลัย power แท้โรงงาน แอร์เย็น เครื่องแน่นๆ วิ่งทางไกลได้สบาย ระบบไฟติดทุกจุด ภาษีปี หกเจ็ด นะครับ คันนี้ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็ขอต่อรองสภาพที่มันไม่สวยหน่อยนะครับ รถอยู่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ใครอยู่ใกล้สนใจไว้เข้าไร่เข้าสวนขนของขายของ ก็ลองแวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถกันให้ดีๆก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ไม่งั้นก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์ให้ไว้อยู่ท้ายคลิปแล้วครับ มาดูกระบะ Nissan Big M หัวเดี่ยวกันครับ ปีเจ้าของไม่ได้ลงไว้นะครับ เป็นเครื่องแซดนิ่มมากๆ พร้อมใช้งาน เกียร์ธรรมดา รถสวย แอร์ทำมาใหม่เย็นเจี๊ยบ ภายในเบาะสวยมากๆ รถเก็บสีมาใหม่ทั้งคัน กระบะสวยๆไม่มีผุ ภาษีปี หกแปด เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลดูครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถกันให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูคันสุดท้ายกันครับ กระบะ Toyota Vigo สี่ประตู รถปี สองพันสี่ ครับ ขอแนะนำก่อนนะครับว่าคันนี้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถว่ามีจริงก่อนหรือไม่นะครับ ถ้าขอวิดีโอคอลดูไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนเลยครับ ไว้ดูคันหน้า คันนี้ข้อมูลเจ้าของลงไว้ก็คือเครื่อง สามพัน ซีซี ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถเดิมไม่มีชน เครื่องดี สีมีริ้วรอย ภาษีขาดเกิน สาม ปีนะครับ ดังนั้นก็คงจะเหมาะกับคนที่ทำเอกสารเป็นนะครับ ขายตามสภาพเล่มพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ก็ลองไปต่อรองกันดูครับ รถอยู่วิภาวดี หกสิบ กรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยให้ครบถ้วน แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับหากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมหรือขอวิดีโอคอลก็ติดต่อเจ้าของตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ